เอาแค่กล่องก็ได้หนูจะเอามาปูนอน
เฮ้ยแจกของนี่ กล่องรอยยิ้ม คอมเมนต์แล้วส่งที่อยู่ แม่เขาแจกของอะเอาไหม เอาแล้วแหละ
อย่าไปเอาเลยลูก แบ่งให้คนอื่นคนที่เขาลำบากกว่าเราดีกว่านะ
แล้วเราไม่ลำบากตรงไหนเนี่ย
เราก็ยังสบายกว่าคนอื่นไง
ก็เขาแจกก็เอาไป จะเป็นไรอะ
พูดไม่ฟังนะลูกคนนี้ ทำไปเรื่อยอ่ะ เราไม่ได้เดือดร้อนจนขนาดนั้นซะหน่อย
ตกงานค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วย แล้ว
แม่พูดไม่ฟังเลยนะ
ก็แม่ ก็แค่เขาแจกของเอง ก็ดีแค่ไหนแล้ว เขาเอาของมาส่งให้ถึงบ้านอ่ะ คอมเมนต์ไปก่อนสิ ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไง
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ก็ได้
แล้วแม่จะเอาเงินไหนไปซื้อ หนูตกงานนะแม่ลืมหรือเปล่า แม่ก็ไม่ได้ทำงานนะ เราก็ยากจน เราก็เนี่ยขัดสนเนี่ย
แต่เราก็ไม่ได้ลำบากขนาดที่ว่าต้องไปขอใครกินนะ
ไม่ได้ขอเขาแจก แม่เขาแจก แม่เข้าใจไหมคำว่าแจก ส่งที่อยู่ รอก็ตอบกลับมา
พูดจริงทำจริงนะเนี่ย
ขอให้ได้ ขอให้ได้ อุ๊ย อุ๊ย ได้เหรอ อุ๊ย เลิศ
แม่ไม่สนับสนุนเลยนะ การทำแบบเนี้ย
งั้นแม่ก็ต้องอาบน้ำด้วยน้ำเปล่านะ เพราะว่าไม่มีครีมอาบน้ำแล้วอะ
พูดกันไม่รู้เรื่อง
โอเค
พูดกันไม่รู้เรื่องไม่อยากคุยด้วยละ
เดี๋ยวเขาก็คงส่งมาละ แม่เนาะ
เฮ้ยทำอะไรไม่เร็วๆหน่อยได้ปะ ร้อนอ่ะ มาถูกบ้านปะเนี่ย
นี่ครับพี่เสภาของครับ
เอ้า นี่จ้างนะจ่ายเงินเดือนให้ทุกเดือนอ่ะ
ครับเดี๋ยวถือให้ครับ
เออจ้างมาถือจ้างมาขับรถแล้วยื่นให้อยู่ สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยมาทีโอ๊ย
โอ้โหครับพี่เสเป็นไรไหมครับ
บ่มีอย่างจ้ะเฮ้ย ไม่เป็นไรครับ พอดีแบบว่าสะดุดล้มนิดหน่อยครับ
อันนี้เอากล่องมาให้เหรอ
คือ ใช่ครับเป็นทางผ่านบ้านพอดีครับ
อ๋อเจ็บไหมคะเนี่ย
ไม่เจ็บครับ
ขอเซลฟี่หน่อยนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ก็ได้ครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับครับ ยิ้มนะครับ 5 4 3 2 1รูปนะครับ มองกล้องนะโอเคเรียบร้อยครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับยินดีมากๆครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
อันนี้คือเอาไปให้ใครต่อหรือเปล่าอะครับ
อ๋อไม่ค่ะดิฉันใช้เองเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะดีใจจังเลยที่เจอดาราด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บ้านกำลังใหญ่ เอาไปเห็นยังวะ บ่เข้าใจ
คือเลยครับคุณเราเสร็จ
ไหนแกะดูซิได้อะไรบ้างเนี่ย โอ้เลิศ ได้แชมพูด้วย โห ครีมอาบน้ำเหรอ เฮ้ยนี่มันเป็นของเด็กนี่ แต่น่าจะใช้ดีนะเนี่ย ครีมอาบน้ำ โอ้มาม่า โอเคอย่างน้อยก็อิ่มไปหลายวัน อุ้ย เสื้อ ได้อยู่ โอเคเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาไปเก็บ ไม่มีอะไรละเอากล่องไปทิ้ง
ขอกล่องได้ไหมอ่ะ เอาแค่กล่องก็ได้หนูจะเอามาปูนอน
อ่ะพี่ให้ เอาไปสิ
ให้จริงเหรอคะ
อืมเอาไปเถอะพี่ให้
ขอบคุณค่ะ
กล่องรอยยิ้มอยู่ไหนล่ะลูก
เออหนูให้คนอื่นไปแล้วอะค่ะ เมื่อกี้ เห็น น้องเขาอยู่หน้าบ้านแล้วเขาคุ้ยขยะอยู่ก็เลยแบบเอาให้เขาไปแล้ว
ให้เขาไปทั้งกล่องเลยเหรอ
ค่ะก็เขาน่าจะได้ใช้ทั้งหมดนั้นเลยอะบางทีบางอันเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้สักเท่าไหร่
เห็นไหมว่าระดับความลำบากของคนเรามันต่างกัน ในความเป็นจริงอะมีคนลำบากกว่าเราอีกมากมายเลยนะ แล้วก็ถ้าเรารู้จักการแบ่งปันเนี่ย สังคมเราก็จะน่าอยู่ ดีแล้วลูก ทำดีแล้ว แม่ชื่นชมภูมิใจด้วย
เออ
หากเรามีให้แบ่งปันเผื่อคนอื่น ยามค่ำคืนไม่มีกินต้องอดอยาก เมื่อเรารู้ปัญหาอย่าจากพราก ช่วยคนยากคนจนให้อยู่ดี